เข้ามาดูปอยหายปวดฟันเลยเฮ้ยเกี่ยวอะไร ยี่สิบเก้าเหรอคะวันศุกร์วันที่ยี่สิบเก้า ไม่ใช่สิ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง <laughs> วันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบสองเหรอ ยี่สิบสองเหรอปอยจะไปทำอะไรสยามอ่ะไม่นะไม่ใช่แล้ว ใช่ครับ วันที่ยี่สิบห้าใช่วันนี้วันที่ยี่สิบห้า พอดีแต่งตัวเป็นสาวออฟฟิศเป็นสาวเลยล่ะ หวานต้อยเลยล่ะ แบบว่าบอกฝันดี ยังไม่ได้เปลี่ยนไง มันไม่ได้เปลี่ยนไง ไม่ครับ เออ ไม่เอาอันนี้ไม่สวยวันนี้ไม่ใส่สวย คือเป็น ขอกินก่อนละกันแล้วเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มตัว เดี๋ยวเราจะไม่ทันกินเพราะว่าเราแวบๆมา เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราก็จะขึ้นไปห้องซ้อมแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะ คิดถึงหุ้ยอติสวัสดีค่ะ Gentle Monster มาอืมกดได้ในตะกร้าปักอยู่ ตะกร้าหน้าหน้าโปรไฟล์ปักแว่นไว้อยู่ราคาแบงค์แดงแบงค์เดียวอยู่จบปึ้งแบงค์แดงหลักร้อยเท่านั้น วันนี้ทำอะไรเหรอคะไม่บอกค่ะเซอร์ไพรส์ แต่ก็คือไม่มีอะไรพูดไปก่อนเฉยๆไม่ได้มีอะไร ห้าม ฮึ คือเราสามารถอวดหวานใจกันได้แบบนี้เลยเหรอ แรงมาก เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม วันนี้ทำงานขอให้ ลุล่วงไปด้วยดีนะคะเป็นวันที่ดีของทุกคน <coughs> ไปงานอะไรคะวันนี้วันนี้ไปงาน วันนี้เดี๋ยวเสร็จจากค่ายเสร็จจะต้องไป งานสังคม สังคมแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ซึ่งเราห้อยห้อยไป ที่เขาพาเราไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขารู้ว่าเราชอบโฟอีฟ เขาก็เลยห้อยเราไปด้วยบอกว่าวันนี้มีโฟอีฟมา แต่เป็นงานสังคมนะเป็นงานสังคมเป็นงานผู้ใหญ่เลย แล้วก็คือ ไปหาโฟอีฟ โอ้ถ้าไปแฟตหนูไม่ ไม่แต่งตัวแบบนี้แน่นอน อันนี้อาจจะไม่ใช่ปอย อันนี้จะยังอาจจะยัง ฮะคุณเอเขาเป็นไรอะ แอดมิน ไม่มี <laughs> ไม่อยู่ อยู่ด้วยกันทุกวันฟินสุดๆ คืออวดเลย คนมีความลับมักจะดูแก่ลงไปนิดนึงล้อเล่น เดี๋ยวฟิชเช็คนะ ขออิดอิดแบบหนึ่ง กิน ห่อหมกหัวเอาไปฝากป่าเจ้า กินห่อหมก ห่อหมกปลาหมึก กุ้ง หอย คือเป็นปลาเป็นห่อหมกทะเลเลยล่ะ เพราะมีครบทุกสัญชาติ มีครบทุกสัญชาติก็คือห่อหมกทะเล คือจบ กล่องเดียวเอาอยู่เวอร์ อืม ก็อาจจะเพียงพอไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าอิ่ม แล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่ เก็บไว้ก่อน ใช่ไหม หรือไง อันนี้น่ารัก มันน่ารักเพราะวันนี้แต่งตัวน่ารักอะ ไปเคี้ยวไม่ได้ ฟันยังไม่สบกัน ไม่มีแล้วแว่นมานี่มา ขอ ขอ how to ขอเขาเป็นแฟนแบบไม่เขิน ให้ทำไงอ่ะ หรือไม่ขอ จะได้ไม่เขิน งั้นพี่คนสวยมานี่มาโอเค ถ้าพี่ไม่ใส่แว่นก็คือเป็นพี่คนสวยเลย อันนี้มันน่ารักเว้ยชอบ คือชอบสาวหวานกันเหรอ เสียใจนะ ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆหรอกแบบเนี้ย ไม่เป็นหรอกสาวหวานอะใครจะเป็นก็เป็นนี่ไม่เป็น อืม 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 พอละ ผมทรงนี้น่ารักหรอ อันนี้ทำผมเองวันนี้แต่งหน้าเองนะ แต่งหน้าเองทำผมเอง แต่ไม่ได้ปิดหัวหนึ่ง หาไม่เจอ Yes. My stubborn have a special อี พี นะคะ Please follow and support โอเคหรือเปล่า ยังอยู่ดีหรือเปล่า เราขอเก็บข้าวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนเห็นแวบๆว่าพี่ไข่ทำถึง พี่ปั้นสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน งาน งานเย็นหนูเติมโฟอีฟให้ฉ่ำเลยนะได้เลยค่ะ หนูไม่รู้ว่า งานอะไรเหมือนกัน แต่เป็นงานแบบเหมือน เป็นงานผู้ใหญ่อะ แบบมันไม่ได้เข้าทุกคน เหมือนต้องเป็นอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างถึงจะได้เข้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดีครับ สวยจังขอบคุณค่ะน้องพลอย ขอบคุณครับ กินน้ำกำเนิบ หนูจะพาทุกคนไป ชั้นสาม ไปด้วยกันไหม ก่อนที่พี่ๆเขาจะมา เราไปเล่นชั้นสามกัน เก่งใจ สวัสดีค่ะ ปะ เราไปกันเตอะและเราไปอยู่ห้องเรากันเตอะ เดี๋ยว fit check ข้างบนนะเดี๋ยวไป fit check ข้างบนโอเค เราไป fit check กันข้างบนนะครับ เราจะต้อง ขอถือของแป๊บ โอ้ยปวดหัวเข่าเวอร์คือแหล่อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวเข่าไปหมด เราจะพาเยี่ยมชม บริษัท เลย แล้วก็จะนี่เดินขึ้นบันไดมาใช่ปะก็จะเห็นรางวัล เห็นรางวัลนี่อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เขาทำเห็นไหมก็จะมีผลเป็นผลงงผลงานนี่เห็นปะ แล้วก็จะเป็นรางวัลต่างๆอันนี้ก็จะเป็นวงแฮชแท็ก นี่ก็จะเป็นไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กที่มีลายเซ็นทุกคนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีไอหลง ไอหลงอะไรนะไอหลงหายเออแล้วก็นี่นี่นี่ อันนี้ก็ใช่แล้วก็นี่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 เห็นไหม ขึ้นมา เหนื่อยหอบ แล้วก็จะเป็นผลงาน วางอยู่ตรงนี้ วางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานทั้งนั้นเลย ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งหนูมาก่อน ซึ่งหนูมาก่อนแล้วก็หนูก็ไม่เคยมาห้องนี้ แบบคนเดียว หนูไม่รู้ว่า เปิดแอร์ยังไง How to open the air เดี๋ยวไอไอไอขอสำรวจห้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า first time <coughs> first time ไปไหนล่ะ เปิดที่ไหนหรอ อันนี้ไฟอะไร อันนี้ไฟห้องน้ำ เอาละ เป็นเรื่องละ ทุกคนหนูหาไฟไม่เจอ เป็นเรื่องละ ไปไหนคะอยู่ M-Flow ค่ะ แต่ว่าหนูหาไฟไม่เจอ ปฏิบัติการหาไฟ ไลฟ์ปอยไลฟ์บ่อยมันยังไงประกาศเลยไหมอืมอาจจะยัง อาจจะยังนะแม่นะ จริงๆหนูก็อยาก อยากอยากแลแต่ว่าอาจจะยังนะแม่อาจจะเว้นก่อน อ๋อนี่เลยนี่นี่อะไร ไม่อุ้ย แต่ไฟหลักอยู่ไหน ไฟหลักอะ เราเจอแอร์เราเจอรีโมทแอร์ไหนลองเปิดซิ รีโมทแอร์ บึ้ม บึ้ม ไม่ออก อุ้ยทำไงดีอ่ะ หนูต้องไปหาใคร ขอความช่วยเหลือจาก อันนี้อะไร บึ๊บ บึ๊บ บึ๊บบึ๊บ ไม่ใช่ว่ะทุกคน เปิดที่ไหนหรอ เฮ้ย Amazing อ่ะ ทำไมเราถึงหาไฟไม่เจอหรอ เฮ้ยทุกคนหนูหาไฟไม่เจออ่ะ ตาถั่วหรอหรืออะไร เฮ้ย ไม่ได้สิ แอร์ก็ไม่ออก เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เฮ้อ Help I need a help นะ ลองจิ้มจิ้มไปค่ะพี่ปอยเดี๋ยวก็ถูกพี่พยายามนะลูกพี่ยังหาปลั๊ก อันเนี้ยพี่หานี้ไม่เจออ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพี่หานี้ไม่เจออ่ะ อยู่ในห้องน้ำหรอ มีอะไร อาจจะยัง อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะ อาจจะไม่ใช่ว่ะ หรือตรงนี้ตรงนี้มีมีไหม หรือมันแอบซ่อนไว้มุมใดมุมหนึ่ง First time บางที อาจจะ first time ไปหน่อย หรือตรงนี้มันซ่อนซ่อนปลั๊กเหรอ ซ่อนปลั๊กซ่อนไฟไว้เหรอ ไม่มี เฮ้ย ถามจริง ไม่เห็นได้ไงอ่ะ ก็แอร์อยู่นั่นไฟก็ต้องอ่ะจริงๆคือการที่เราจะ จะเดินเข้าห้องมาเปิดไฟมันควรอยู่ เปิดประตูมาเปิดไฟถูกไหมทุกคนมันต้องอยู่ใกล้ๆประตูดิ แต่ทำไมกูไม่เห็นวะ ใช่ไหม คือมันต้อง เปิดไหน นี่ไม่ไม่กล้าเข้าห้อง อืม อืม ช่วยด้วย เปิดไฟที่ไหน ขอเดินมาดูใกล้ๆ ด้วยความที่เราเป็นคนสายตาสั้น หาไม่เจอค่ะ ปอยหาปอยหาไฟไม่เจอว่าต้องเปิดตรงไหน หรือมันคือการจิ้มเข้าไปที่กระจก แล้วมันจะเป็นห้องลับ ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ด ก็อาจจะยัง ก็อาจจะยัง อาจจะยังไม่ใช่ เฮ้ย ปลั๊กอยู่ไหน ไฟอยู่ไหน หรือว่า แท้จริงแล้วเราต้องปีนขึ้นไป เปิดไฟบนนี้ ไหม ใช่เปล่า คือเราต้องปีนขึ้นไปหรือเปล่า กลัวค่ะ <laughs> ไม่คือก่อนจะกลัวคือพี่ปอยหาไม่เจอจริงๆว่าเปิดไฟห้องนี้มันเปิดยังไง หรือมันมีรีโมทไฟกดเหรอ เราสามารถเปิดไฟแบบนั้นได้เหรอ เฮ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะ มันจะหลบสายตาเราได้ไงวะ การเปิดไฟเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมทุกคน ตบมือหรือเปล่า อ่ะ ตบมือนะ เธอบอกว่าตบมือนะ เดี๋ยวเราลองสิ ไหนลองสิ ทุกคนพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ก็อาจจะยัง อาจจะยังนะ หรือ ง่ายๆสั้นๆนะ ออกแล้วโทรหาแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งได้ไหม ทุกคนรอแป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันว่าไฟมันอยู่ส่วนไหนของห้อง รอแป๊บ รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนขอโทรหาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะอย่าไปไหนนะหนึ่งสองสาม โอเค Google open the light เปิดไฟ Open the lights now it's a dark server รอแป๊บพี่โทรแป๊บหนึ่ง ลองเต้นดู อย่านะคะ อย่านะคะ เมื่อกี้ โอเคนะคะอาจจะไปทำงานต่อหนูก็ต้องไปทำงานเหมือนกันค่ะมี แต่ว่าหนูหาเปิดไฟไม่เจอหนูเปิดไฟไม่ได้ เอาต้องลองเต้นดูเหรอเพราะมันคือห้องเต้นใช่ไหม มันก็เลยต้องลองเต้นดูใช่ไหม โอเค I see แต่มันไม่มีดนตรีนะแต่เราเป็นคนมีดนตรีในหัวใจ ถ้าพร้อมแล้ว ก็อาจจะยัง ก็อาจจะยัง ไฟก็ยังไม่ออก ไฟก็ยังไม่ออกอยู่ดี ไฟก็ยังไม่เปิดอยู่ดี หรือมันต้อง <laughs> เราเป็นสาวะ อ๋อ เหรอ ทุกคนรอหนูแป๊บนึงนะ หนูขอแป๊บเดียวเท่านั้น แค่แป๊บเดียวเท่านั้น หนูขอไปถามก่อนว่าไฟอยู่ไหน แป๊บเดียวนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหนีไปไหน หนึ่งสองสาม หนูกลับมาแล้วทุกคน แต่สิ่งที่หนูได้กลับมาคือ รับสายแต่ว่า คนไม่อยู่ คนไปไหนไม่รู้ แต่รับสายนะ แต่คนไปไหนไม่รู้ แต่พิมพ์ละ พิมพ์ถามไปแล้วว่า พิมพ์ถามไปเรียบร้อย เสียงหายเหรอ ตายละ กลับมาหรือยัง กลับมาหรือยังจ๊ะ I'm back หรือยัง ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่หายนะ เอ้า แล้วแม่บอกหาย ระวังผีหรอ เดี๋ยวต้องพาทุกคนลงไปชั้นสองแป๊บหนึ่ง รอแฟลช รอแฟลช ไหนอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหาก่อนชั้นสอง
หนูหาเปิดไฟห้องไม่เจออะ
อ๋ออยู่ห้องพัก อยู่ในห้องพักค่ะที่ประตู
อ๋อ ถึงว่าล่ะ
อ๋อหนูไลฟ์อยู่ใช่ไหมคุยได้ไม่ติด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุยได้คุยได้
หนูมี comp card sales card หรือมี affiliate card ไหม วันนี้ต้องขายงานด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเขาให้
มีใช่ไหม
แต่มันนานแล้วนะ หมายถึงว่าไม่ได้อัปเดต
เอาไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่อัปเดตเลยตอนนี้
โอเค
ไงผมงงงอยู่
สวัสดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปแล้วหนูพิมพ์ให้พี่หน่อย
ได้
ข้อมูลด่วนตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ ได้
ประวงประวัติทำอะไรมาบ้าง ทุกอย่างแล้วก็รูปภาพที่ขอที่มันดู street หน่อย
สตรีท
เชื่อพี่รับงานเลยยี่สิบเก้านี้ ถ้าขอก็คืองานยี่สิบเก้านี้เลย
โอเค
เดินแบบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งให้
ได้ เดี๋ยวพิมพ์ไปให้นะคะ
แล้วหนูต้องเปิดไฟห้องพระ
ไม่เดี๋ยวเปิดให้
ได้เห็นไหมล่ะเห็นปะ พี่ปั้นขอบคุณค่ะน้อง
คือชุดอ่ะเกินไปปะ
ไม่เดี๋ยวไปต่อไง
อ๋อมีงานต่อเหรอ่
ใช
อ๋อก่อนมึงมา
เห็นไหมล่ะ แต่งตัวให้งงเป็นไก่ตาแตก เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปดูก่อนว่ามันเปิดตรงไหน อ๋อ โอเค I see
สีอยู่ตรงนี้
และแอร์นี่เราเปิดกดรีโมทได้เลยปะคะ
เปิดรีโมทได้เลยค่ะรีโมทอยู่ไหนก่อน
แต่ทำไมหนูเปิดไม่ได้ล่ะ
เปิดได้
ตึ๊ด
นั่นไง
อ่ะ ได้นี่หว่า
ฝั่งโน้นด้วยค่ะ
ก็ได้นี่นา ก็ได้นี่นา เฮ้ย ก็ได้นี่นา หรือเขาไม่อยากให้เรา อันนี้คือเปิดแล้วเหรอ อ๋อเปิดแล้วต้องรอแป๊บนึง ร้อน ร้อนเลยล่ะ ร้อนมาก เอาเขาถ้าเปิดตัวนี้ตัวนั้นปิดตัวนั้นเปิดอะไรอะงง ทุกคนกินข้าวแล้วเนาะ ทุกคนอยู่กับหนูตรงนี้นะ เราไม่ฟิตเช็คแล้วนะเพราะทุกคนเห็นชุดหนูแล้ว <laughs> เขาอาจจะแกล้งเราอาจจะไม่มีใครแกล้งแต่เราแกล้งตัวเอง เราอาจจะแกล้งตัวเอง สวยไหมวันนี้ ให้พูดใหม่อีกทีหนึ่ง จะนำเสนอแหละสู้ๆนะลูก สู้ๆนะ สู้ๆนะ เฮ้ยแว่นว่าไง แว่นมันนี่มาเปล่า วันนี้แต่งตัวเป็นสาวเป็นแซ่เนาะแว่นไปนู่นไปโอเคถ้าจะเล่นแบบนี้ วันนี้น่ารักมากก็แค่วันนี้แหละค่ะมันอาจจะไม่ได้มีอีกแล้ว อาจจะมีน้อย พี่เปยตอนที่หนูเข้าไลฟ์พี่พี่ไม่ได้อยู่กับเพื่อนหรอคะ ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นนะคะพี่ไม่เล่นด้วยนะคะแบบเนี้ย น่ารักไงคะมันน่ารักไปอะสิ วันนี้น่ารักวันอื่นแปลกวันนี้ก็แปลก ไม่มีวันไหนไม่แปลก แต่เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะหนูจะไปซ้อมแล้วแล้วก็หนูก็จะไปทำนู่นทำนี่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ไปละ จะไปละ ฉันจะไปละเด้อ ฉันจะไปแล้ว เพราะหนูมีเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูมีเวลาอีก ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงหนูต้องไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ให้เห็นชุดเต็มๆ เอาไปตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆที่ present งานก็สู้ๆนะแล้วก็พี่พี่พี่หมามีทุกคนที่ทำงานเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันครับ วางแล้วนะ เจ้าบ๊ายบาย